ความเสี่ยงในการลงทุน เมื่อค่าตอบแทนสูงถึง 36.5 ล้านล้านบาทสำหรับซีอีโอของเทสลา ในโลกของธุรกิจและการลงทุนการจ่ายค่าตอบแทนให้กับซีอีโอในระดับที่สูงอย่างน่าแปลกใจ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ปกติ แต่กับเทสลาการจ่ายค่าตอบแทนให้กับอีลอน มัสก์ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 36.5 ล้านล้านบาท หรือ 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ได้รับการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นในการประชุมประจำปีล่าสุด แต่ที่น่าสนใจคือมูลค่าตอบแทนนี้เทียบได้กับ 10.5 เท่าของงบประมาณรายจ่ายประเทศไทยในปีล่าสุด ซึ่งเป็นจำนวนที่น่าทึ่งอย่างมาก แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสงสัยค่าตอบแทนนี้ไม่ได้เป็นเงินสดทันที แต่เป็นหุ้นของบริษัทที่มัสก์จะได้รับในรูปแบบของ 12 งวด Tranches ซึ่งจะถูกมอบให้เมื่อเทสลาบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ในช่วงทศวรรษหน้า ซึ่งรวมถึงการเพิ่มมูลค่าตลาด Market Cap ของบริษัทให้แตะระดับ 8.5 ล้านล้านดอลลาร์ภายใน 10 ปี และเป้าหมายด้านปฏิบัติการที่ท้าทายเช่นการส่งมอบยานพาหนะให้ได้ถึง 20 ล้านคัน และการมีผู้ใช้งานระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบ FSD จำนวน 10 ล้านบัญชี และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป การอนุมัติครั้งนี้จะเพิ่มอำนาจการโหวตของมัสก์ในบริษัทอย่างมาก ด้วยการเพิ่มสัดส่วนการถือครองหุ้นจากประมาณ 13%เป็น 25%ซึ่งหมายความว่าเขาจะมีการเพิ่มหุ้นกว่า 423 ล้านหุ้นในการถือครองของเขาอย่างไรก็ตามการบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และมีความเสี่ยงที่จะไม่สำเร็จ ซึ่งอาจส่งผลต่อมูลค่าของค่าตอบแทนที่มัสก์จะได้รับ คำถามที่น่าสนใจคือการจ่ายค่าตอบแทนในระดับสูงเช่นนี้ จะสร้างผลกระทบอย่างไรต่อเทสลาและผู้ลงทุนในระยะยาว และว่าการอนุมัติแผนนี้จะเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดหรือไม่ การที่มัสก์จะได้รับหุ้นมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์และสิทธิ์ในการควบคุมเทสลามากขึ้นจะช่วยให้บริษัทบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ หรือว่าจะเป็นเพียงการเสี่ยงที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้ยังมีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอีกด้วยคือการที่แผนการจ่ายค่าตอบแทนนี้ไม่จำกัดกิจกรรมทางการเมืองของมัสก์ซึ่งอาจส่งผลต่อยอดขายของเทสลาในสหรัฐอีกด้วยกันที่มีรายงานว่ายอดขายเทสลาในสหรัฐอาจเพิ่มขึ้นถึง 83% หากไม่มีพฤติกรรมทางการเมืองที่ก่อให้เกิดความแตกแยกเป็นข้อมูลที่น่าสนใจและควรติดตามต่อไป สุดท้ายนี้ การอนุมัติแผนค่าตอบแทนครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจและน่าสงสัยทั้งในเรื่องของมูลค่าที่สูงอย่างน่าแปลกใจและเป้าหมายที่ท้าทายที่เทสลาต้องบรรลุ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามในอนาคตว่าเทสลาและมัสก์จะสามารถบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้หรือไม่ และว่าการจ่ายค่าตอบแทนในระดับสูงเช่นนี้จะสร้างผลกระทบอย่างไรต่อบริษัทและผู้ลงทุนในระยะยาว